พี่ปัดครับเหมือนเดิม
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย เรามาพูดคุยเกี่ยวกับผู้กำกับคนหนึ่งที่เฟยแบบ คือเขาเป็นผู้กำกับที่ดังมากๆ เป็นผู้กำกับเอเชีย reference หลาย ๆ อย่างที่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นหนัง MV การถ่ายรูป เขาจะเรียกช่องนี้เป็นชื่อของผู้กำกับคนนี้เลยหว่องกาไว
ประวัติอะเขาเคยบอกว่าเขาทำข้อสอบเร็วมาก
หว่องเหรอ
หว่องเนี่ยแหละ
ทำไมนะ
เพราะหว่องกาไว
กาไว
คือเอาจริงผู้กำกับนะยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้ inspire มาจากหว่องค่อนข้างเยอะ
เออ
เพราะว่าถ้าย้อนไปแล้วเนี่ยมันก็คือยุค
มันเท่อะ
90
มันเท่
ใช่ คือเอาจริงๆเนี่ยหว่องเขาเรียกว่ามันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเคยเขียนถึงหว่องว่าเดียวดายอย่างโรแมนติก
เชี่ยนี่มันกูคือกูเลยอะ
เออ
แล้วต้องเสียงสั่นด้วยนะแล้วเสียงต้องสั่นด้วยนะ
เราจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องแรก
เรื่องแรกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เขาแบบบูมขึ้นมาเลยปะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าสร้างชื่อ
อ่ะ
เพราะว่า As Tears Go By เนี่ยใช้ตัว นักแสดงที่เป็น magnet เหมือนกันก็คือพี่หลิว
หลิวเตอร์หัว
หลิวเตอร์หัว ไม่แน่ใจในไทม์ไลน์
หลิวเตอร์เฮด
ไม่แน่ใจว่าในไทม์ไลน์เนี่ยก่อนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะหรือใดๆก็แล้วแต่อันนี้จำไม่ได้ แต่ว่า As Tears Go By เนี่ยก็เป็นหนังที่เล่าเรื่องระหว่างแก๊งเหมือนกัน
อ่า
เล่าเรื่องแก๊งเหมือนกันแต่เป็นแก๊งความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ มันจะไม่พูดเรื่อง scene action ใดๆต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย แต่จะพูดเรื่องความรัก พี่หลิวก็จะต้องเหมือนกับว่าพยายามต่อสู้กับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้
ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้นี่คือยังไงหมายถึงว่า ความรักที่เป็นไปไม่ได้มันเยอะอะจะเป็นความต่างเรื่องชนชั้น
ระหว่างแก๊งเหมือนอารมณ์พล็อตเหมือนพวกโรมิโอกับจูเลียตอารมณ์ประมาณแบบนั้น ซึ่งเอาจริง As Tears Go By เนี่ยมันยังไม่ได้เห็นความเป็นหว่องกาไวชัดเจนมากขนาดนั้น
ยังไม่ออก
เหมือนกับว่าค่อยแค่เริ่มต้น แต่เริ่มเห็น character ชัดขึ้นก็คือ
เป็นยังไงเรื่องนี้ คือจริงๆทุกเรื่องแม่งเรื่องเกี่ยวกับความรักหมดเลยป่ะใกล้เคียงป่ะ
มันเป็นเรื่องความรักที่มันไม่สมหวังและความเหงา
โอ้โห ชีวิตเขานี่กูอยากรู้เลยอะหว่องมีแฟนกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงมันสะท้อนออกมาว่าเขาเติบโตมาจากความเหงาเว้ยเพราะอย่างที่บอกว่าที่ background เขาเบื้องต้นเนี่ย
พ่อแม่ไปทำงาน
พ่อแม่ไปทำงานอยู่กับบ้าน
กูอยู่กับทีวี
อยู่กับทีวี เพราะฉะนั้นความเหงาคือ มันมีแค่หนังเป็นเพื่อน มีโลกในจินตนาการของเขาที่มันอยู่ในภาพยนตร์
สิ่งที่เราขาดหายไปเนี่ยคือช่วงวัยรุ่นของเขานะเราไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างเนาะ ประวัติเขาเนี่ย
เออ เอาจริงก็
น่าสนใจนะ
ต้องไปรื้อคนอีกแต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้สักเท่าไหร่หรอก
หรือจริงๆแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าจริงๆชีวิตรักของหว่องเป็นยังไงเราสามารถเอาหนังทุกเรื่องมาลองรวมกันแล้วตีความ
จริงๆจริงๆมันเป็นไปได้ก็เอาจริง
อาจจะเป็นวัยรุ่นของเขา เป็น documentary ที่เขาสร้างขึ้นมาให้ตัวเองหรือเปล่า
เพราะอย่าง Day of Being Wild เนี่ย ตัวละครหลักเนี่ยก็คือนำแสดงโดยเลสลี่จาง
ครับ
เริ่มเห็นสไตล์ของหว่องกาไวที่มันชัดเจนก็คือว่าเปิดหัวมามันจะเป็น voice over ขึ้นมาก่อน มันจะมีประโยคที่แบบ เท่ๆหรือแบบกินใจเปิดขึ้นมา
อ่า อ่า
ในเรื่องนี้เขาจะบอกว่าคุณเคยได้ยินเรื่องนกไร้ขาไหม
นี่
มันได้แต่บินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักในสายลมจะลงพื้นก็ต่อเมื่อตายเท่านั้น
เฮีย
ในยุคนั้นนะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเท่สัตว์
แม่งเท่นี่แค่พูดถึงยังเท่เลย
เลสลี่จางในเรื่องนั้นเล่นเป็นคนเจ้าชู้เล่นเป็นคนเจ้าชู้อย่างที่บอกเขาก็คือยกใจเป็นนกไร้ขา ก็คือมีแฟนไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่น
กูแวะไปเรื่อยแวะไปเรื่อยกูจอดพักไม่ได้
จะลงพื้นก็จะตายเท่านั้นแต่เอาจริงในความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยมันเหมือนการหามากกว่าการหาจิ๊กซอว์ที่มันหายไปสิ่งที่มันโหว่อยู่ในจิตใจของเขา
อืม
แล้วมันเติมเต็มไม่ได้สักที
เขาไม่เคยเจอคนที่มันเติมเต็มเขาได้
มันเกิดจากปมในครอบครัว ปมในอดีตของตัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นคืออย่าง
อ่า
Day of Being Wild เนี่ยมันจะมีบริบทนอกจากเรื่องของความเหงาแล้ว มันจะเริ่มเห็นแล้วว่า ตัวละครสูบบุหรี่กันเยอะมากเอาจริงเราก็ไม่แนะนำนะเป็นแบบขึ้นซูเปอร์ไว้ด้วยว่าบุหรี่ทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในยุคนั้น
ในยุคนั้นอาการสูบบุหรี่มัน
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ตัวละครสูบบุหรี่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วตัวละครก็จะไม่ค่อยเขี่ยบุหรี่
แล้วก็จะทิ้งหัวให้มันยาวๆไว้
ใช่ถ้าสังเกตดีๆมันจะเริ่มตั้งแต่ Day of Being Wild คือในสัญญาอันนี้มันถูกซ่อนไว้เนี่ยมันถูกตีความไว้ว่าบุหรี่ที่ถูกเผาเรื่อยมันเหมือนเวลา และตัวละครพวกนี้ไม่อยากจะทิ้งเวลาเหล่านั้นไป
อืม
ต่อให้มันเหลือแค่เถ้าถ่านก็ตาม
แม่ง dark ว่ะแม่งโคตร
อย่างเงี้ย เอาจริง
deep เลยว่ะเหมือนกาลเวลาที่ผ่านไปแต่เขาไม่อยากจะเขี่ยมันทิ้งไป
ใช่
ว้า
เพราะเอาจริงเนี่ยใน film school มันถึงยกย่องหว่องกาไวเพราะว่ามันใช้ mise en scène ของมันค่อนข้างที่จะ ครบถ้วน
โอ้ ครบ
มี Easter egg ซ่อนอยู่หมดทุกอย่างเพราะว่าจริงๆ
ครบ ครบ
Day of Being Wild เนี่ยมันเป็นการมาของเริ่มมีเขาเรียกว่านะมีมือซ้ายมือขวาคริสโตเฟอร์ดอย
ครับ
เป็น Director of Photography จากออสเตรเลีย
ครับ ครับ
ซึ่งไปเจอมานี่ผมก็รู้ว่าเคยอ่านประวัติของดอยว่าเป็นคนเมาตลอดเวลา ถ่ายไปด้วยก็ดื่มไปด้วยหรือไม่ก็มีการแบบไปด้วย
ดูด
มีการดูดไปด้วย
ก็ไม่แน่นะจริงแล้วเพราะว่าภาพมันจะสลวนสลวนไปหมดเลย ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ว่าน้องถึงจุดอยู่อะไอ้จังหวะที่แบบแม่งนวลนวลมั่วๆอะเป็นไปได้
เบลอ ซึ่งดอยเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคของการใช้แสงธรรมชาติเป็นหลักจะไม่ค่อยจัดแสงแล้วก็พยายามทำให้แสงมาดูธรรมชาติที่สุดอีกคนนึงก็คือวิลเลียมจางก็เป็น production design เป็นคนออกแบบงานสร้างและก็เป็นคนตัดต่อด้วย
โอ
พอมัน้ได้2คนนี้มาแล้วบวกกับหว่องกาไวมันเหมือนกับเริ่มรวมจตุรเทพแล้วเริ่มรวมเหล่าเทพเราอเวนเจอร์ได้ก็เริ่มเห็น
เฮียอเวนเจอร์
styling จาก Day of Being Wild แล้วก็หนึ่งก็คือสัญญาที่มันถูกซ่อนไว้ก็คือว่าตัวเอกของเรื่องเลสซี่จางที่เล่นเนี่ย เหมือนเป็นคนฮ่องกง ที่มารับความเป็น pop culture ของฝั่งทางฝั่งตะวันตกมาเนี่ย
อือหือ
กับเหล่าผู้หญิงที่เขาเจอเนี่ยคือเหล่า คนจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจในเรื่องของ culture ของสองอย่างที่มันต่างกันมันเลยทำให้ไม่ลงรอยกัน
อ่า อ่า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 
เพราะฉะนั้นคือมันเหมือนกับนัยยะที่มันถูกซ่อนไว้ตั้งแต่เริ่มเห็น styling ของหว่องชัดเจนแล้ว
อ่า
ว่านอกจากความเหงาความเปลี่ยวเหงาต่างๆนานาที่มันถูกแฝงอยู่ในหนัง แล้วมันเป็นเรื่องของการตีความในเชิงการเมืองก็มีแอบแฝงอยู่เหมือนกัน
อืม อืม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 อันนี้คือเรื่องแรกที่ทำให้ แม่งสุดยอด แล้วเป็นเลสลี่จางด้วยเลสลี่จางนี่คือดังมาก่อนอยู่แล้วไหม
เลสซี่จางดังดังดังมาก่อนมีชื่อเสียงมาก่อน แต่ว่าเอาจริงๆก็เลสซี่จางเนี่ยถ้าไม่เสียชีวิตไปก่อนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีกับหว่องอีกหลายเรื่อง
เนอะเสียดายเนอะเสียดายเสียดายเคยฟังประวัติเขาอยู่ค่อนข้าง
deep deep
deep deep โหดมากอ่ะต่อไปครับนี่น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ คนน่าจะดูกันค่อนข้างเยอะเนาะเพราะมันก็เริ่มใหม่ขึ้นมาแล้ว 1994 Chungking Express
Chungking Express เนี่ยเอาจริงอ่ะผมยกว่าคือ Love Actually ในแบบฉบับของฮ่องกง เพราะว่ามันหนังหลักชีวิตและที่น่าแปลกใจก็คือว่าหนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความเบื่อของหว่อง ความเบื่อของหว่องคือหว่องอ่ะกำลังตัดต่อเรื่อง Ash of Time อยู่
อ่าฮะ
ที่เห็นในเรื่องถัดไปที่เราจะพูดถึงนะแต่ Ash of Time เนี่ยเป็นหนังฟอร์มยักษ์เป็นเรื่องกำลังภายในนู่นนี่นั่น ตัดต่อนานแล้วรู้สึกว่าเชื่อเอ้ยตัดไม่เสร็จสักที ยังไม่ได้ดั่งใจก็เลยออกไปทำหนังดีกว่า
อยากทำหนัง อันเนี้ยคือทำหนังแบบ เหมือนค่ายส่งมาให้ทำ ค่ายส่งมาให้ทำบอกอยากให้ทำหนังแอคชั่น
มาลือนะลือนะลือไปทำหนังอะกำลังภายในนะเอาหว่องนะอัวอยากได้ตังค์นะ
โอ้ยอยากให้มันเป็นกำลังภายใน เอาแบบอีองยีกับกล้วยเจ๋ง แต่อันเนี้ยจุงกิ้งคือ กูไม่ได้บอกให้มึงทำ
ใช้ทุนน้อยมากและถ่ายแบบกองโจร เอาจริงมัน low cost production มาก ๆ แต่ มันดันเต็มไปด้วยพลัง เพราะว่ามัน
มืดทั้งเรื่อง จุงกิ้งแม่งมืดมากมืด โอเคโอเค
แต่มันเป็นหนังที่อย่างที่บอกว่าด้วยความสดและความหาม ความกล้าที่จะทำอ่ะผมรู้สึกว่า มันใช้เวลาทำเพียงแค่ 2 เดือนแล้วหนังเรื่องนี้เสร็จอ่ะและกลายเป็น masterpiece ของเขาอ่ะ
ครับ
มันเล่าเรื่องของนายตำรวจ 2 คน
ครับ
ก็คือคนแรกก็คือ 223 รหัส 223 เนี่ย เป็นทาเคชิคาเนจิโร่ลูกครึ่งญี่ปุ่นฮ่องกง
หล่อมาก
ใช่ จริง ๆ ยุคนั้นนี่คือแบบต้น ๆ เลยนะ
ตอนนี้ยังหล่ออยู่
ตอนนี้ยังหล่ออยู่เลย
แม่งยังหล่ออยู่เลย
ซึ่งทาเคชิก็เป็นไฮบริดสามารถเล่นได้ทั้งพูดได้ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งฮ่องกง
เออ
เพราะฉะนั้นเขาก็มาเล่นเรื่องนี้ให้หว่อง เปิดหัวมาเหมือน Day of Being Wild เปิดหัวมาด้วยกัน voice over เท่ๆ และขยี้แม่งทั้งเรื่อง อันนี้ไม่ได้มาโผล่มาเดียว ผมอยู่ห่างจากคุณ 0.01 เซนติเมตร หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ผมก็ตกหลุมรักคุณ งงไหม
เอาจริงป่ะแม่งมี เส้นบางๆนะถ้าพูดในยุคนี้นะมีเส้นบางระหว่าง โรแมนติก
กับน้ำเน่าอะน้ำเน่า
กับ
เออ
กับเบียวอ่ะเบียวแม่งเบียวแม่งเบียวจัดอ่ะ
พี่ เบียว เอาจริงๆอ่ะสมมติว่าผมเฟยเจอหญิงร้านเหล้าไม่ได้ไป
อ่ะต่อให้กูหล่อมากเลยอ่ะต่อให้กูหล่อเลยอ่ะ
เออ
เดินไปชนแล้วแบบ ผมอยู่ห่างกับคุณน่ะ 0.01 เซนติเมตรแต่ผมตกหลุมรักคุณ แม่หันมา
<laughs> <laughs> ซึ่งมันเป็นเรื่องของยุคสมัย เพราะหนึ่งยอด
ไอ้แต่ยุคนั้นมันยุคโรแมนติก 90 มันโรแมนติกจริง
ซึ่งมันเป็นซีนที่เปิดหัวก็คือเราจะเห็นผู้หญิงผมทอง
จ้ะ
ซึ่งเอาจริงในนัยยะที่เขาถูกตีความก็คือว่าเหมือนความเป็นวัฒนธรรมตะวันตก
อืม
ผู้หญิงผมทองใส่แว่นดำสีแดง พอกหน้าขาวๆหนาๆเป็นนักฆ่ายิงปั้งปั้งปั้งมา แล้วก็ speed shutter ต่ำ speed shutter หรือเทคนิคการถ่ายแบบ ผมจะเรียก speed shutter ต่ำนะคือการแบบให้เห็นความกล้องมันไหวอะความไหวของเฟรมภาพ และหนึ่งคือก็คือในนัยยะที่มันถูกตีความก็คือว่ามันจะรู้สึกทั้งรวดเร็วและเชื่องช้าในเวลาเดียวกัน
เหมือนเคลื่อนเร็วเคลื่อนที่เร็วมากจนกล้องรับไม่ทัน
ข้างหลัง คือ subject มันจะอยู่ข้างหน้า ข้างหลังมันจะไหวๆ เห็นปะ
อืม
ตาม MV นู้นนั้นที่เราเห็นกัน ซึ่งในเทคนิคก็คือว่าคนเนี้ยต่อให้เวลาเคลื่อนไหวไปเร็วแค่ไหนยังไงก็ตาม แต่กูยังอยู่ที่เดิม
อืม
มันคือการนำเสนอศิลปะผ่านภาษาภาพแบบนั้น
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เต็มไปหมด speed shutter ต่ำหรืออาจจะเป็นต้นทุนน้อยและแสงน้อยไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าดอยไม่ยอมจัดแสงแล้วก็เลยต้องดึงทุกอย่างขึ้นหมด ใช่ป่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันปล่อยของมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเทคนิคการถ่าย speed shutter ต่ำการถ่ายสะท้อนผิวน้ำการใช้แสงนีออนหรือแสงจากตู้ปลาเอามาใช้มันถูกมาใช้ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม จ้ะ
มันเลยทำให้อารมณ์เนี่ยมันครบถ้วน และอีกอันหนึ่งที่เป็นกิมมิคก็คืออย่างพี่เฟยเกริ่นไว้ตอนแรกก็คือสับปะรดกระป๋อง
ถูกครับ
ก็คือเป็นสิ่งที่อเมทิ้งไว้ก็คือ2 3เนี่ยอกหักแฟนทิ้ง บอกเลิกในวัน
รอ
April Fool Day
ครับ
แล้วก็คิดว่านางโกหกนางคงหยอกเล่นก็ไปจะโทรที่หน้าตู้โทรศัพท์ในร้านฟาสต์ฟู้ดร้านหนึ่งที่
ครับ
นางเอกไม่เรียกนางเอกดิ เฟย์หว่องที่เล่นในเรื่องนั้นน่ะชื่ออาเฟย ชื่ออาเฟยอาเฟยทำงานอยู่ในร้านนั้นเหมือนเป็นน้องสาวของเจ้าของร้าน
ครับ
อยู่ด้วยซึ่ง2 3เนี่ยจะไปโทรศัพท์หาอาเมทุกวันที่นั่นซึ่งอาเมก็จะไม่รับบ้างมีแฟนรับบ้างโดนด่าบ้างก็ไปดูกันเองแล้วกันแล้วก็จะออกไปก็คือไปซื้อสับปะรดกระป๋องที่วันหมดอายุในวันที่30 เม ซึ่งเป็นวันเกิดของอาเม ซึ่งนางพยายามหานี่มาเพื่อจะกินทุกวันเพื่อที่ว่าเป็นสิ่งที่เหมือน
นี่หมายถึง
remind ถึงแฟนของเขา
อืม
เพราะไม่อยากให้ความรักของเขาหมดอายุ
นี่
ซึ่งมันก็เป็นการนำเสนอสัญญาในรูปแบบของหว่องกาไว
ครับ
ซึ่งในยุคนั้นสำหรับกูเท่มาก
กิมมิกมันเยอะเนาะกิมมิกอะ
แต่ยุคนี้ถ้ากูไปทำแบบนั้นพี่เป็นไรอ่ะ
เออ คือคนจะหาว่าบ้าแล้วก็เพื่อนก็จะบอกมึงไม่ยอมตัดใจ
อืม อืม
แล้วเพื่อนก็จะเริ่มไม่คุยกับมึงละเออเพื่อนก็จะหาว่ามึงแม่ง
ใช่
toxic ว่ะอะไร
แต่เอาจริงๆเรามองว่าเรื่องสับปะรดกระป๋องก็ตามหรือแม้ว่ากระทั่งว่าอย่างสิ่งที่ทาคาชิเล่นใน part เขาจะเรียกว่าเป็น part ตอนต้นเนี่ยจนถึงตอนกลางเนี่ยมันก็จะมีจุดก่อนที่จะจบตัวเขาก็คือเขาเริ่มที่จะตกหลุมรักของนักฆ่าผมทองคนแรกที่เขาเจอ
ครับ อือฮึ
ในบาร์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเนี่ยเขาจะตัดใจจากอเมแล้วนะ แล้วถ้ามีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาในบาร์คนต่อไปเขาจะรักคนนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงผมทองมา สุดท้ายเขาก็อกหักอีก แล้วเขาก็เล่าเรื่องไว้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าเวลาเขาอกหักหรือเขาร้องไห้เนี่ย เขาจะวิ่ง วิ่งให้เหงื่อมันออกเยอะที่สุดเพื่อจะไม่เหลือน้ำตา
โคตรเบียว
<laughs> เบียว เบียวแต่แบบเฮีย
ผมเลยตัดสินใจวิ่งมาราธอนครับ
<laughs> แล้วเนี่ยจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือเพลงสบู่ของพี่สแตม สบู่ปะวะ ชื่อเพลง
ทำไมอ่ะ
สบู่ก้อนนั้นฉันยังเก็บไว้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผ้าผืนนี้
เออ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 
แต่งไม่ได้ inspire มาจาก part ของ 663 ที่เหลียงเฉาเว่ยเล่นใน
หรอ
part ต่อไป เพราะว่าเหลียงเฉาเว่ยก็ลืมแฟนเก่าไม่ได้ที่เป็นแอร์โฮสเตส
หรอ อ๋อ
เฝ้ารอให้เธอกลับมาไม่ได้เฝ้ารอคือรู้สึกว่าต้องใช้เวลากว่าที่จะทำใจได้ เพราะฉะนั้นเขาเยียวยาตัวเองด้วยการที่คุยกับสิ่งของที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
คุยกับสบู่ คุยกับผ้าเช็ดตัว คุยกับปลา
คุยกับสิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้ได้จดจำ
สบู่ก้อนนั้น อันนี้มันมีซีนหนึ่งที่แบบไม่นั่งคุยกับสบู่ว่ามันผอมลงอ่ะ
พอมันเป็นหนังยุคก่อนอะเราไม่รู้สึกถึงการ push off ของมันเนาะเรามันไม่ได้ push คนดูออกแต่ถ้าเราเป็นหนังยุคนี้สมมติว่าวันนี้
เออ
GTH บอก กูทำหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังโรแมนติก
อืม
แล้วแม่งนั่งคุยกับสบู่อะ กูว่าแม่งแปลก
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสบู่กด
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้เธอกดไม่ออกเลยนะ
ซึ่งกูจะบอกว่าแม่งเป็นจริงๆ เพราะว่าเอาจริงถ้าเราจะมาวิเคราะห์ในเชิงบริบทของสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือ ในยุคนั้นน่ะมันไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออ
กิจกรรมมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง การจะเจอคนสักคนหนึ่งเนี่ยหรือเจอคนใหม่เราปัด Tinder ไม่ได้
มันยาก มันยากเจอในบาร์
เออ
เจอแม่สาวข้างห้อง
เออ
เจอที่ป้ายรถเมล์เจอบนรถไฟ
แล้วเวลามึงจะลืมใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันอย่างที่บอกว่าณตอนนี้อกหักไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปทำนู่นเดี๋ยวกูดูนี่เดี๋ยวกูเข้า Tinder นู่นนี่นั่น
กูนอนดูซีรีส์กูเข้า
อืม
IG ปัดไป DM ไปนู่นนี่นั่นเข้า
อืม
Tinder Bagel ที่อะไรเยอะแยะไปหมด
เริ่มใหม่ได้แต่ยุคนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องคุยกับสบู่
เออ
ซึ่งเอาจริงมันก็ยุคนี้เบียวใช่ แต่ในยุคนั้นเราก็ว่ามันก็อาจจะมีสิทธิ์ในความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เพราะมันไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ
ถือว่าเป็นไปได้สูง
อืม
ย้อนกลับไปตอนเด็กเราก็ทำแปลกๆเยอะเหมือนกัน
โอ้โห อกหักแล้วเวลาเปิดฝักบัวมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรเบียวนั้นมาเบียวเดี๋ยวนึง
กูทุบหมอน
ทุบหมอน
ทุบหมอน
โอ้โห ไม่ต่อยกำแพงซะหน่อยวะเพื่อน
ไม่ได้เจ็บ แม่งเริ่มไม่โรแมนติกแล้วอ่ะ Chungking Express
ไปหาดูกันเพราะว่าจริงๆมันเป็นหนังหลากชีวิตแล้วมันมีเรื่องรายเรื่องของเฟยหว่องเองนะเฟยเนี่ยมีความแอบรัก 663 อยู่ไปหาดูกัน และจุดเด่นของหว่องอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คือว่าการเลือกเอาเพลงมาใช้ อย่างเช่นว่าในเรื่องนี้ที่
เป็นสกอร์เหรอเลือกสกอร์มาใช้เลย
เหมือนสกอร์ด้วยแล้วก็การแบบเป็น OST Original Soundtrack ของเขา
อ่าเหรอมี OST
อย่างอันเนี้ยมันจะเป็น ของวงมาม่าป้าป้าชื่อ California Dream
ครับ
ในเรื่องนี้ก็เป็นเพลงจำๆเหมือนกันจากหนังเรื่องนี้ มาที่ Ash of Time อย่างที่บอกว่าพอหลังจาก Chungking Express เสร็จปุ๊บเนี่ย Ash of Time มาถ่ายก่อน
ตัดเสร็จแล้ว
แต่เสร็จแล้วแต่ Ash of Time เนี่ยเอาจริงๆอย่างที่บอกว่าเราไม่แน่ใจแต่เดาได้ว่ามันน่าจะเป็นโจทย์จากสตูดิโอด้วยที่เอาจริงตลาดจีนตลาดใหญ่เนี่ยเขาชอบหนังกำลังภายในอยู่แล้ว
กูก็ชอบ
แต่หนังกำลังภายในสไตล์หว่องกาไวเนี่ย
ไม่จะ
มันจะออกมาเป็นยังไง อันเนี้ยผมว่ามันก็ยาก
เอาลองคิดดูดิ พี่ได้โจทย์มาเป็นหว่องกาไวแต่กูต้องใส่
อืม
quote ไปด้วย
อืม
แต่ quote นั้นต้องเป็น quote ที่โรแมนติก แต่ quote นั้นต้องเกี่ยวกับกำลังภายในด้วย ยากมารู้แค่นี้
คือมันดัดแปลงมาจากกิมยงหรือมังกรหยกตัวละครของมันเนี่ยมันจะอิง character จากสิ่งนั้นมาซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีกำลังภายในมีพลังหมดแต่ว่า
เออ
สุดท้ายก็เหงาอยู่ดีเพราะว่าตัวละครที่ต่างต้องการในสิ่งที่ต้องการต่อให้มีพลังแค่ไหนอ่ะแม่งก็ทำไม่ได้ได้สิ่งที่ต้องการไม่ได้ก็คือความรัก
เพราะว่าตัวเองแม่งโฟกัสแต่ กำลัง
อืม
ภายในแล้วก็ศัตรูเยอะ
อืม น่ะ
สุดท้าย ดูศัตรูฆ่าตาย
แต่สุดท้ายก็คือความต้องการของเขาลึกๆจริงๆคือต่อให้มีพลังแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่สามารถตอบสนองเรื่องความ จิตใจของเราได้อยู่ดี
ไม่สามารถป้องกันปมได้หรือป้องกันคนที่เรารักได้อยู่ดี
เออ ใช่ ใช่ มันจะมีตัวเอกของเรื่องที่นำแสดงโดยเหลียงเฉาเว่ยเนี่ย มันจะมีประโยคนึงที่เขาพูดไว้ในซีนหนึ่งว่าข้าอยากจะกลับบ้านเพื่อกลับไปเห็นดอกท้อที่ข้าเคยเห็นตอนเด็กอีกสักครั้งคือตัวละครตัวเนี้ยตาบอด ตาบอดแต่ก่อนอะตาไม่บอดนะแต่เหมือนฝึกวิทยายุทธไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วตาตัวเองก็บอด
อืม อืม
ณปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้ายุทธภพ
เจ็ดโดเก่ง
เป็นเจ้ายุทธภพเก่งมากแกร่งสุดมาก
แกร่งสุดแกร่งสุดในยุทธภพ
แต่เขาแค่ต้องการอยากเห็นดอกท้อตอนเขาเด็กๆไง
เฮีย
แต่มันก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ความต้องการเล็กๆเพียงแค่นั้นแค่ได้เห็นก็ทำไม่ได้
อืม ซึ่งมันก็เป็นการตีความของหว่องกาไวว่าต่อให้แบบโอ้โหมีกำลังเยอะแยะแค่ไหนใดๆก็ตามเนี่ยแต่สิ่งมันไม่สามารถตอบสนองสิ่งที่เราต้องการได้หมดทุกอย่างทุกเรื่อง
ความรัก
ความรักความทรงจำบางทีมันย้อนไปไม่ได้
โห
ว่านั้นมันเป็นความลึกซึ้งของเขาแต่อันนี้เอาจริงมันเป็นหนังตลกร้ายอีกเรื่องนะเรื่องต่อไปที่จะพูดก็คือ
เบี้ยว
Fallen Angels
Fallen Angel นี่คือเรื่องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ปะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
คือเป็นซีนจำที่หว่องกาไวพูดว่าซีนจบ15นาทีสุดท้ายเนี่ยคือช่วงที่เขารู้สึกว่าเป็นตอนจบที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา
เยดโด
เขาเคยกล่าวคำนี้ไว้เพราะว่า Fallen Angels เนี่ยเอาจริงๆเนี่ย มันเหมือนเป็นหนังที่ parody หนังตัวเองคือ Chungking Express
อ่าอ่าอ่า
เพราะนั้นคือมันจะมีความตลกร้ายที่มันอยู่ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะชื่อไทยว่านักฆ่าตาชั้นเดียว
อืม
อันนี้จำได้เพราะว่าเด็กๆชอบดูหลี่หมิงมากเพราะหลี่หมิงเคยมา มีซีรีส์หลี่หมิงมาฉายช่อง3สมัยก่อนอยู่
อ่าครับ
แล้วก็มีหนังเรื่องนี้เข้ามาพอดีก็คือนักฆ่าตาชั้นเดียว The Fallen Angels
ครับ
อันนี้ keyword หรือธีมของมันก็คือว่าขนาดมือปืนน่ะก็ยังเหงา
มือปืนก็ยังเหงา
มือปืนก็ยังเหงาเพราะว่า ในเรื่องเนี่ยตอนเริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ Chungking Express คือเป็นหนังหลักชีวิตแหละเปิดหัวมาว่าหลี่หมิงเนี่ยเล่นเป็นมือปืนเท่มากใส่แว่นดำยิงปุ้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 งอย่างเงี้ยหนังฮ่องกงยิงอันเดียวนะสองมือบางทีก็ยิงอย่างนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามันทนแรงดีดได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
ยุคเก่ายุคเก่าเคยลองแล้วในสนามป้าง <laughs> ไม่ลองไม่ลอง
ไม่ได้ เขาทำงานคู่กันกับ ผมจำชื่อไม่ได้ตัวละครตัวนี้แต่ว่าเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเป็นเหมือนคนสั่งงานให้กับหลี่หมิงนี่แหละที่เป็นนักฆ่าซึ่งเขาทำงานด้วยกันมา3ปีแต่แทบไม่เจอกันเลยคือมีการสั่งงานเสร็จปุ๊บนี่ก็ไปแล้วอีตัวผู้หญิงเนี่ยก็แอบรักหลี่หมิง
เอ้ย
เพราะมันเหงาไงแล้วมันความผูกพันคือมึงทำงานในเชิงแบบงานมืดๆงานเทาๆใช่ป่ะมันก็ไม่สามารถไปเจอคนได้ทำงานหลบซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์โทรศัพท์สั่งกันอย่างเดียวนู่นนี่นั่นเหมือนเวลาคุณดึกๆคุณชอบโทรอ่ะ
โทรหาใคร
Hey bro
อ๋อ
โทรหากันอย่างเดียวแล้วก็วางเงินจ่ายตังค์แทบไม่เจอเพราะว่าตัวของลีหมิงเองอ่ะก็กลัวว่าถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วมันเกิดผูกพันมันทำให้ทำงานยาก
<laughs> ครับ มันจะมีปัญหาในด้านของการทำงาน ครับ
ใช่แต่สุดท้ายก็ไปดูในเรื่องกันเองว่ามันก็เกิดความผูกพันขึ้นอยู่ดีแล้วก็อีก
ครับ
part หนึ่งก็คือเป็นทาคาชิคาเนจิโร่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้เป็นบทไอ้ใบมันก็จะมีเล่าในเรื่องของบริบทเรื่องของสิ่งที่มันซ่อนเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
background ของตัวพ่อของเขาที่ดูข่าวตลอดเวลายุคที่มันใกล้คือปี
อืม
1995 เนี่ยมันใกล้ปี 1997 ที่มันจะส่งคืน
ใช่1997คืนละ
ที่จะคืนให้เพราะฉะนั้นก็คือ มันจะมี background เรื่องพวกนั้นอยู่แล้วจะเห็นชัดมากก็คือว่าเรื่องบุหรี่ไม่เขี่ยเนี่ยเรื่องนี้ชัดสุดเฟรมตั้งอยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้แล้วก็ทุกซีนที่ผู้หญิงคนนี้โผล่ก็จะเห็นบุหรี่ไม่เคยถูกเขี่ยไปเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ยังยึดติดอยู่กับแฟนเก่า
แม่งคอนไงวะ คอนยากมากเลยเว้ยในการถ่าย
สงสารทีมพ็อปเขาคือว่ากูว่าทีม
ไม่ต้องปั๊ม
พ็อปต้องปั๊ม
ไม่ต้องปั๊ม ปั๊ม action เลย
<laughs>
แม่งเลย แม่งไม่คอน
ซึ่งหนังเรื่องนี้เอาจริงอะสงสาร
เออ
มากเพราะว่าเอาจริงอะมันน่าจะปอดน่าจะเสีย
มี3-4คอร์สอะอย่างต่ำอะ
ซึ่งก็คือต่อให้เราดีทาเคชิอะ ต่อให้ดีแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถทดแทนคนเก่าของเขาได้
อ่า
อะไรประมาณแบบนี้ในเรื่องเรื่องนี้คริสโตเฟอร์ดอยเนี่ยใช้เลนส์วายถ่ายทั้งเรื่อง
เลย
เพราะว่าเขาอยากให้ เลนส์วายมันจะมีความ distort ของภาพอยู่แล้ว
ครับ
และในแม้กระทั่งซีนที่มัน CU หรืออะไรกันนะ
distort ก็คือการบิด
มันจะมีความผิดของมัน
การผิดเพี้ยนของภาพ
ในเฟรมที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเห็นหน้าตัวละครที่มันใกล้แหละแต่รู้สึกว่ามันไม่ปกติ
อ่าฮะ
และมันยังดูว่าต่อให้ใกล้แค่ไหนก็อยู่ห่างไกลอยู่ดี
คือ DP ที่เก่งไม่ใช่แค่ DP ที่สามารถ ตั้งเฟรมแล้วสวย แต่เป็นคนที่สามารถเล่าเรื่องผ่านเฟรมที่ตัวเองตั้งได้
ใช่มันคือภาษาภาพที่มันถูกเล่า
ภาษาภาพ ฉะนั้น DP หลายคนทุกวันนี้อาจจะมองแค่ว่าเฮ้ยสวยดีจัดแสงมาหน้านักแสดงโอเคเฟรมนี้เก็บได้ทุกคนทำงานได้เร็วแต่ว่าเราอาจจะลืมนึกไปว่า จริงๆเราคือ Director of Photography เพราะฉะนั้นเราต้อง direct ความหมายของภาพด้วยถูกต้องไหม
คือมันคือการตีความของบทนะเอาจริงเรามองว่าในยุคสมัยนั้นหรือว่าการที่ถูกหว่องกาไวถูกเอามา
อืม
ยกขึ้นหิ้งเนี่ยเพราะเอาจริงๆเขาละเมียดกับทุกเรื่อง
อืม
คือเอาจริงหว่องกาไวเนี่ยในฐานะกันเป็นผู้กำกับโรมันคือเหมือนกับว่าDP สมมุติว่า ต้องทำผัดกะเพรานะ
อืม
โยนโจทย์ไปDP ทำยังไง Production Design ทำยังไงนู่นนี่นักแสดงทำแบบไหนยังไง เพื่อที่เขามีหน้าที่ในการเป็น Head Chef ในการ cooking สิ่งของเรานั้น
เออ
ซึ่งหว่องทำได้ออกมาเป็นรสชาติที่มันแตกต่างแล้วมันละมุน ไปนะครับ จบจาก Fallen Angels ต่อไปที่ Happy Together หนังเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่ง Masterpiece ของหว่องกาไวก็คือว่าเขาได้คานส์ได้ปาล์มทองคำจากเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นเหลียงเฉาเว่ยกับเลสซี่จางแสดง
สองยักษ์ใหญ่เจอกัน
สองจตุสอง Avengers เหมือนเอากัปตันอเมริกามาเล่นกับไอรอนแมน
อ่า
ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่อง 1997 เนี่ยมันเป็นเรื่องยุคที่ฮ่องกงเนี่ยถูกส่งคืนให้กับจีน
พอดีนะในปีนั้น
พอดี ซึ่งในหนังเนี่ยมันถูกเล่าว่าในเรื่องของคนที่เป็น LGBT เนี่ยมันไม่ได้ถูกยอมรับในฮ่องกงด้วยเหมือนกันในยุคสมัยที่มันผ่านมา
ตอนนั้นยังหรอก
เรื่องมันเกิดขึ้นขึ้นว่าคู่รักสองคู่นี้บินจากฮ่องกงเพื่อที่จะไปดูน้ำตกที่อาร์เจนตินา ซึ่งในนัยยะเนี่ยทำไมต้องอาร์เจนตินาเพราะว่าในเส้นศูนย์สูตรนะครับในโลกเนี่ยถ้ากลางดูเนี่ยฮ่องกงอยู่นี่อาร์เจนตินามันจะอยู่อีกมุมโลกที่พอดีกันพอดีทำให้แอบมิดกันหมดใช่
เช็ดโดจริงป่ะ เชี่ยเราจะข้ามอีกโลกเชี่ย
เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งต่อให้เราข้ามไปคิดว่าที่นี้เป็นที่เหมาะกับเรา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้ความรักเราสมบูรณ์ เพราะว่าการไปอยู่ที่นู่นมันทำให้คู่รักมันก็จะเริ่มมีปัญหา มีนู่นนี่นั่น มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันจากที่แบบเปิดมาที่แบบรักกันหวานฉ่ำอะนะ Happy Together อะเพลงเนี้ยเพลง Happy Together คือเพลงโฆษณาของเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วมันก็เอามาถูกใช้ในเรื่องนี้
อะ
และ Happy Together เนี่ยมันถูกเปิดขึ้นในตอนท้ายของเรื่องที่เป็นจุดจบของเรื่อง ซึ่งตอนจบอย่างที่บอกว่าหว่องกาไวหนังไม่ได้จบที่ Happy Ending อยู่แล้ว แต่ไปดูแล้วรู้สึกว่าหว่องกาไวก็ไม่ใช่
อืม
LGBT นึกออกปะแต่เขาเข้าถึงความเป็น LGBTQ ได้ขนาดนั้นได้ยังไงวะ คือพี่อะเอาจริงเราดูเนี่ย เอาจริงก็เราชายแท้เนาะบางทีเราดูแล้วรู้สึกว่าบางทีมัน awkward บางอย่าง หรือเราจะไม่ get กับวิธีการเล่าความรักของเขา
ซีน
แต่เอาจริงมันดูเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วมันดูรู้สึก ไม่ awkward อ่ะมันสามารถดูได้หมดทุกอย่างและเข้าใจว่า
อ่ะ
เออว่ะ มันคือความรักหนึ่งความรัก มันก็ไม่แปลกที่เรื่องนี้มันจะได้คานส์มันจะได้ปาล์มทองคำซึ่งน่าจะเป็นเอเชียคนแรกๆด้วยซ้ำที่ได้
ในยุคนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในยุคนั้นที่พี่ปัดบอกว่า
อืม
LGBTQA+ ในยุคนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ได้ถูกยอมรับนะแล้วยิ่งเป็นเรียกว่ายุคเก่าอ่ะพ่อแม่บางคนหรือสังคมที่เป็น
อืม
ยุคเบบี้บลูมอย่างเงี้ย
จีนแท้ๆเนี่ยจีนจ๋าๆเนี่ยรับไม่ได้อยู่แล้ว
จีนแท้ๆเนี่ยไม่อ๋อไม่เอาเลยหรือเป็นเกย์ไม่เอาเนี่ยโดนละไม่ได้
อืม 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 สังคมจีนในความคาดหวังลูกชายคือสืบสกุลไง
ถูก
อืม
ลูกชายคนโตนี่คือมึงต้องสืบสกุลนะมึงต้องมีลูกมีหลานให้อากงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นหว่องเองก็สามารถ
อืม
ชนะ ได้ด้วยบริบทด้วยบทที่เขียนออกมาแล้ว
อืม
มันเข้าถึงคนดูได้จริงๆ
ซึ่งอย่างที่บอกว่านั่นแหละมันตรงกับพอดีกับที่มันเป็นช่วงยุคที่จีน
เปลี่ยนถ่าย
ได้ฮ่องกงคืนใช่อีกเรื่องหนึ่งต่อมาที่พี่เฟยบอกว่าเป็นชื่อของร้านอาหารด้วยก็คือ In the Mood for Love
เออ
เรื่องนี้เอาจริงๆก็ปี 2000 ปี 2000จะเริ่ม
ใหม่ละเริ่มใหม่ละ
มันจะเห็น styling ของหว่องกาไวที่เปลี่ยนไปนิดนึงและการใช้แสงกับสี เพื่อกำหนดอารมณ์ของตัวละครจะชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับเปลี่ยนสี
การใช้แสงสีแดงสีส้มสีทองสีเหลืองทุกอย่างที่มาถูกในใช้ในเรื่องเนี่ย มันเอามาใช้ในการสื่อความ ของตัวละครนั้นๆอารมณ์นั้น
ครับ
moment นั้นๆเรื่องนี้ก็เป็นอาเหลียงมาอีกแล้ว
อืม
อาเหลียงเฉาเว่ย
อ่ะเหลียงเล่นกี่เรื่องวะเนี่ย
อาเหลียงเล่นหรือเล่นกับทุกเรื่องเลยอ่ะช้า
ใช่ป่ะ เหมือนเป็น นักแสดงคู่บุญ
ซึ่งเอาจริงๆนะในบางทฤษฎีที่เขามาเรียงกันเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย มันเป็นเหมือน universe ของหว่องกาไว แต่แต่ละเรื่องเนี่ยมันจะเป็นความต่อเนื่องของตัวละครในแต่ละตัวที่เขาเลือกเอานักแสดงคนนี้มาเพราะมันมีบางอย่างที่มันสืบเนื่องกับเรื่องเก่าที่มันเล่น
อ๋อมันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
ใช่แต่ข้ามมาด้วยเวลาคืออันนี้มันย้อนไปเมื่อปี 1960 เอาจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องของหว่องในวัยเด็กซึ่งเป็น background ของตัวเขาจางมันอี้เป็นนางเอกจางมันอี้เนี่ยเล่นเป็น คู่สามีภรรยากันที่ย้ายมาจากเซี่ยงไฮ้
อ่าฮะ
เข้ามาอยู่ที่ฮ่องกง
อ่าฮะ
โดยที่เป็นอยู่ห้องข้างๆกับที่อาเหลียงเขาอยู่
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนต่างมีสามีภรรยากันอยู่แล้วแต่งงานกันแล้วแต่ว่า มารู้ความลับว่าแฟนของเขาทั้งคู่แอบเป็นชู้กัน มันเลยทำให้เขาเหมือนกับคนเหงาคนถูกอก ผิดหวังด้วยกันทั้งคู่มาเข้าใจกันแล้วก็เริ่มมีสัมพันธ์ต่อกันซึ่งมันเป็นความผิดหวังจากความรักแล้วมาเจอกันมันมีความเทาๆหม่นๆของมันอยู่
ไอ ไอเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้ไปดู เพราะว่า จำได้ว่าต้องเรียนเรื่องนี้เออเออ
ซึ่งเป็นไงพอดูแล้วเป็นไงหลับ
ก็มีช่วงหลับประมาณนึงเหมือนกัน
แต่มันถ่ายสวยมากและเอาจริงๆเรื่องนี้ดอยไม่สวิงสวาย
ไม่สวิงสวายคืออะไร
ไม่ hand คือเรื่องเก่าๆเขาก็จะใช้ handheld
มันจะวิ่งวิ่งแปลว่านี่แล้ว หายแห้งแล้ว
ถ่ายแฮง
ดอยหายแห้ง
เรื่องนี้คือละเมียด dolly ซึมๆเดินช้าๆ slow แต่จะไม่ใช้เทคนิค speed shutter ต่ำมาใช้ในเรื่องนี้
อืม
และแสงส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าแสงมันมีความแดงที่บางคนก็อาจตีความเรื่องของความราคะความร้อนแรงความเหลืองความส้มที่มีความอบอุ่นในเมื่อตัวละครมาอยู่ด้วยกัน
เนี่ยครับเออใช่ไอเรื่องราคะเขาบอกว่ามันพูดเรื่องไอแสงพวกเหล่านั้นอะพูดเรื่องราคะพูดเรื่องเซ็กส์พูดเรื่อง ความสัมพันธ์ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่แล้วอะมันเป็นพูดถึงโตขึ้นมาแล้ว
คือดูนะวันนั้นน่ะถ้าย้อนกลับไปถ้าสมมติว่าเรียนตอนอยู่ film school แล้วเราดูอ่ะเราจะไม่ค่อย get แต่ถ้าโตมาเนี่ยเราจะเริ่ม get มากขึ้น
ตอนเนี้ยต้องกลับไปดูใหม่ อาจจะเข้าใจมากขึ้น
มันเป็นเสน่ห์ของหนังนะเอาจริงหนังแต่ละเรื่องเนี่ยที่คนสามารถดูซ้ำๆได้ในแต่ละช่วงวัยมันตีความได้คนละแบบ
ถูกต้อง
และหนังหว่องเนี่ยมันสนุกกับการตีความอีก fun fact หนึ่งนะของเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยเอาจริงเรามองว่านอกจากเลดี้จางกับเหลียงเฉาเว่ยเลดี้จางที่เราว่า
เออ
method อะ
ครับ
อันเหลียงอะเราก็ว่าเขา method ในวิธีการเล่นเอาจริงอีกอันนึงที่ไม่เกี่ยวกับหว่องคือ Lust Caution Lust Caution หนังที่นางเอกก็ถูกแบนจากประเทศจีนไปพักหนึ่งอ่ะมีข่าวว่าเขาใส่จริงใน sex scene
เหรอ
หนังเรื่องนี้มันเลยถูกแบนเพราะว่าเราคิดว่าเขาแบบเล่นจริงรู้สึกจริงไอ้นั่นจริงเพราะว่าแต่อาเหลียงไม่ได้เป็นคนบอกเองนางเอกเป็นคนบอกว่า require ให้เขาทำสิ่งนั้นเขาก็เล่น
นางเอกยอม
นางเอกยอมนางเอกเป็นคน require ว่าอยากจะรู้สึกจริงๆว่ามันรู้สึกยังไงเพราะในเรื่องนั้นนางเอกเล่นเป็นสายลับที่ต้องเข้าไปสืบ ฝั่งตรงข้ามและอาเหลียงเป็นฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นต้องการจะสืบความลับให้มากที่สุดอะไรเงี้ยความรู้สึกที่มันถูกกดขี่ต่างๆนานานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เออแต่จริงๆมันในฮอลลีวูดก็มีเยอะนะในการใส่จริงเนี่ยแต่ว่าเขาก็โดนแบนกันเยอะเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เดี๋ยวค่อยไปพูดกันเรื่องอื่นแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้ก่อนอาเหลียง
อ่า อาเหลียง
ใส่เต็ม
อาเหลียงใส่เต็ม
<laughs> กูไม่ค่อยอยากนับถือคนที่ใช้คำว่า method จะเยอะในฐานะนักแสดงกันเองนะไม่ได้บอกว่าการเล่น
อืม อืม
method แล้วดี
อืม
การเล่นใส่เต็มใส่จริงแล้วมันคือการแสดงที่ดี
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแสดงผมรู้สึกว่าอันนั้นไม่ใช่การแสดงถ้าเมื่อไหร่มันจริง
ถ้ามันจริงเกิน 100% ในนักแสดงเนี่ยเราจะถือว่าตัวเราคือน้ำ แก้วน้ำหนึ่งแก้วเนาะ
อืมอืม
น้ำเต็มก็คือน้ำเต็มร้อยเวลาเราเข้าบทอะเราไม่ควรจะเอาตัวละครนั้นอะเข้ามาแทนน้ำที่เรามีอยู่แล้ว100%หรือเราไม่ควรจะมี
อืม
เราไม่ควรจะมีน้ำอยู่ 100% เราควรจะลดเหลือสัก
อืม
30แล้วเอาตัวละครมาใส่70ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเอาตัวละครมาใส่100แทนที่น้ำ
อืม
เราจะไม่สามารถกลับมาเป็นตัวเราได้
อ่าใช่ซึ่งมีบางคนหลักการแสดงเนี่ยหลุดไปเลยก็มีนะ
เข้ามา 100% บางคนก็มี
อืม
เฟยก็เคยที่หลุดลงไปก็เคยมีแต่ว่าก็ถามว่า
อืม
ใช้คำว่า method ไหมไม่ใช่ใช้คำว่าสติไม่ดีดีกว่าใช้แค่คำว่าแค่นั้นดีกว่า